Women without a flaw, and I ain't gon' give it up.
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขเก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตค่ะได้ทำการสัมภาษณ์คณะกรรมการของเรากันสักนิดหนึ่งนะคะ
ของเรานะคะ
เพราะว่า ถัดมานะคะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณกาญจนาตั้งเสรีสุขสันต์นะคะ วันนี้ได้เห็นน้องๆกันไปแล้วทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะคะ คุณกาญจนาก็เป็นกรรมการทุกปีเลยนะคะรู้สึกว่าปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วยังไง
ใช่ค่ะ ฮัลโหล
ได้
บ้างไหมคะ
ก็ ก็รู้สึกว่าน้องๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะเอ่อเด็กรุ่นนี้เนี่ยเรียนรู้ได้เร็วนะคะ แล้วก็ออกมาทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนี้ทุกคนทำได้ดีอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืม
ว่าเอ่อสำหรับคุณพ่อคุณแม่เปิดโอกาส เปิดเวทีให้น้องเนี่ยได้แสดงออก แล้วก็มีโอกาสได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆ ได้แบ่งปัน ได้มี ได้มีสังคมอีกสังคมหนึ่งอะค่ะ ก็คิดว่าอนาคตต่อไปเนี่ยน้องๆก็คงต้องเป็นเด็กดี แล้วก็อยู่ในสังคมที่ดีด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะคะ จากนี้ไปเราจะได้ผลคะแนนสำหรับน้องๆ ยี่สิบ คนที่จะเข้ารอบต่อไปนะคะ และสำหรับผู้เข้ารอบหมายเลขแรกได้แก่ ไม่เรียงลำดับนะคะ หมายเลข สามสิบเก้า ค่ะ
You know you love me, I know you care.
และหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข ห้าสิบสาม ค่ะ
Luda. When I was thirteen, I had my first love.
ห้าสิบสา
There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us or could ever come above.
ม ครึ่งทางแล้วนะ คะ เหลืออีกสิบหมายเลขค่ะ
She had me going crazy.
หมายเลขต่อไป ค่ะ
Oh, I was starstruck.
หนึ่ง ร้อยหนึ่งค่ะ
She woke me up daily. Don't need no Starbucks. She made my heart pound and skip a beat when I
และ สี่การตอบคำถาม ยี่สิบ คะแนนนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะให้น้องๆนะคะ ได้ทำการแนะนำตัวเอง แล้วก็จับซองคำถาม จับเลยไหมคะ ยังไม่จับเนาะ ให้น้องๆเข้าไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้ให้น้องๆออกไปพักผ่อนกันก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเชิญมาทีละคนเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะนะคะ
น่าจะพร้อมค่ะเรียนเชิญ
เดี๋ยวดิฉันจะให้น้องๆนะคะ ได้เดินออกมาทีละหมายเลขเริ่มใหม่เลยนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ พร้อมซองคำถามนะคะ ที่สุดหล่อของเรานี้ถือไว้อยู่นะคะ น้องก็จะหยิบซองคำถามขึ้นมานะคะ แล้วก็จะถามน้องเลยนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรดาเหรียญบริสุทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องดีไซน์อายุ แปด ปีค่ะ
อายุ แปดปีนะคะ
พร้อมนะ เลือกหนึ่งซอง
ตั้งใจตอบฟังดีๆนะ หนูชอบส่วนไหนที่สุดในร่างกายของหนู หนูชอบส่วนไหนที่สุดในร่างกายของหนูและเพราะอะไร
ชอบผมค่ะ
อ่าทำไมถึงชอบผมคะ
เพราะมันอยากโศกแล้วก็มีคนชมหลายคนว่าสีมันเป็นสีโค้กออกน้ำตาลนะคะ
นี่เขามีเหตุผลประกอบดีมากเลยนะ เห็นด้วยอย่างยิ่งผมสวยมากค่ะ อินเทรนด์พอดีเลย
สวัสดีครับผมชื่อ น้องฟิลลิ่งครับ อายุห้าขวบครับขอบคุณครับ
ครับถ้าวันนี้หนูไม่ได้เป็นผู้ชนะการประกวดหนูจะบอกคุณพ่อคุณแม่อย่างไร
หนูไม่เป็นไรครับ หนูไม่เสียใจครับ
น่ารักจังเลยอ่ะไม่เสียใจเนาะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรา
ครับ เพราะว่ายังไงก็คว้าประสบการณ์มาก่อนครับ
จริงๆด้วยอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสิบห้านะเรามาเอาประสบการณ์นะลูกเนาะแล้วก็เพื่อนเยอะแยะมากมายเลยนะคะขอบคุณครับให้หมายเลขสิบห้าไปพักก่อนครับ
ครับ
เก่งจังเลยเด็กสมัยนี้เนี่ยมาพร้อมความมั่นใจแนะนำตัวด้วยค่ะอายุด้วยนะ
ถัดไป
สวัสดี สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชิชนกปิริยวินิตชื่อชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกอายุเท่าไหร่คะน้าหนิงจะถามแล้วนะคะสมมุติว่าหนูได้ตำแหน่งชนะเลิศหนูจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรคะ
เก้าปีค่ะ หนูจะเอาไปช่วยคนที่ถูกน้ำท่วมค่ะ
อย่าเพิ่ง น่ารักจังเลยค่ะเอาไปช่วยคนที่ตอนนี้กำลังเนาะกำลังประสบเรื่องน้ำท่วมกันพอดีเลย
ค่ะ
มีอะไรจะบอกอีกไหมคะ
หนูขอให้คนไทยสามัคคีกันรักกันนะคะ
อืมมีเพิ่มให้ด้วยนะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้หมายเลขสี่สิบเก้าค่ะนี่เรามีบีบอยมาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
นโมมาทำไมไม่รู้
เก่ง
แต่ถ้ามีคนดูผมอยากจะมาครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสารนำจันศรีชื่อเล่นชื่อนโม อายุเก้าขวบครับ ขอบคุณครับ
น่ารักมากเลยเอาเลือกมาหนึ่งคำถามเลยครับ active มากเลยนะเอาละครับหนูคิดว่าการมาประกวดครั้งนี้หนูได้อะไรจากการประกวดบ้างประโยชน์หรือว่าหนูได้อะไรจากการประกวดนี้บ้างครับ
ผมได้การโหวตจากพี่ๆครับ แล้วก็ได้การเรียนรู้ แล้วก็ถ้าการประกวดก็ดีกว่าเล่นเกมอยู่ที่บ้านครับ มาประกวด ELLE ดีกว่าครับ
โอ้โหจริงๆด้วยอ่ะเก่งมากเลยนะครับขอบคุณครับมีอะไรจะเพิ่มอีกไหมครับ
ผมก็จะบอกว่า ELLE ใช่ไหมครับ look good do good ใช่ไหมครับ ก็คือใส่เสื้อผ้า ELLE หรือว่า Trombone do good แล้วใช่ไหมครับ ต้องต้องฟังพ่อแม่ด้วยนะครับ
อืม look good ยังต้องคิดดีทำดีด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครัับอื
ขอบคุณคร บ
จริงนะมาประกวดนะสร้างสรรค์ดีก่อนที่เราจะทำการรวบรวมคะแนนนะคะ แล้วก็ทราบผลว่าใครจะคว้ารางวัล ELLE Trombone Fashionista and Cotton ยู เอส เอ Boy and Girl Contest ในปีนี้ค่ะ เรามีรุ่นพี่ค่ะ ผู้คว้ารางวัลมาอยู่กับเราพร้อมการแสดงที่นำมาฝากรุ่นน้องกันนะคะ การแสดงจากน้องซึ่งเคยชนะการประกวดในเวทีแห่งนี้มาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของน้องๆในวันนี้นั่นเองนะคะ จะมีความสามารถขนาดไหนถึงสามารถชนะใจกรรมการและก็เป็น The Winner ELLE Boy and Girl Fashionista Contest สองพันเก้า เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ จากการแสดงของเด็กชายปีเตอร์ฮาวเวิร์ดสมิธและเด็กหญิงณตะวันศักดิ์สิริจากเพลง Bad Romance นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ The Winner ELLE Boy and Girl Fashionista Contest สองพันเก้า ค่ะ
Ra ra ah ah ah, ram ra ram ma ma, ga ga ooh la la. What's your bad romance? Ra ra ah ah ah, ram ra ram ma ma, ga ga ooh la la.
No way, no way. No, it's not a secret. Hey, yeah, yeah. I want to be your girlfriend. You're so fine, I want you mine, you're so delicious.
Call me Mister Been There, Done That. Top model chick to your everyday hood rat. Less than all, but more than a few. But I never met one like you. Uh. Been all over the world.
น้องๆ ผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง ยี่สิบ คนนะคะ พร้อมแล้วกับ ELLE Trombone and Cotton ยู เอส เอ Fashion Show
Get out of the town, D J, turn it up nice and loud. Ooh, I'm not what you think I am. You ain't gon' get what you think you can. I'm not what you think I am. You ain't gon' get what you think you can. I'm not what you think I am.
น้องวรรณดาค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ส่วนน้องๆนะคะที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะคะ สิ่งที่ได้ในวันนี้ โอ้โห เยอะแยะมากมายประสบการณ์ความรู้เราได้เพื่อนใหม่ๆนะคะ และปีหน้าเราก็ยังมีเวทีแบบนี้ที่จะเปิดเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้เข้าร่วมประกวดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราถ่ายภาพกับ winner ของเราก่อนนะคะ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงค่ะ อันนี้มอบให้กับ winner ฝ่ายชายของเราค่ะ ELLE Trombone Fashionista Boy ของเรานะคะเด็กชายนรนิตกออนุรักษ์ค่ะ ชายนรนิตกออนุรักษ์และเด็กหญิงวรรณดาเหรียญบริสุทธิ์นะคะ
น่ารักมากๆเลย
ต่อจากนี้ไปก็ติดตามน้องๆทั้งสองคนนะในการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ ELLE Kids และ Trombone นะคะ ต่อจากนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งหมดเลยนะคะ ได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีแห่งนี้ค่ะ เรียนเชิญคณะกรรมการทุกๆท่านเลยค่ะ ได้ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับน้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศค่ะและ เชิญเลยค่ะ